ข้อความจากพระแม่ไกอาหรือแม่ธรณี แม่ไกอาหรือพระแม่ธรณีคือโลกคือแหล่งรวมของธรรมชาติทั้งหมดบนดาวเคราะห์โลกใบนี้แม่ธรณีโลกเป็นพลังงานมีจิตวิญญาณเช่นเดียวกับพวกเราทุกคนเชื่อมต่อกับเราและทุกสรรพสิ่ง ข้อความจากไกอาแม่ธรณี พวกเขาเรียกฉันว่าโลก เอิร์ธ พวกเขาเรียกฉันว่าไกอา พวกเขาเรียกฉันว่าแม่ มาเธอร์ ฉันคือพระวิญญาณที่เลี้ยงดูคุณรักษาคุณทำให้คุณรู้สึกถึงความสวยงามของชีวิต เราเป็นส่วนหนึ่งขององค์รวมและนี่คือภารกิจของฉัน เพื่อรักษาชีวิตในสิ่งนี้พื้นที่ของเรา ไม่มีสิ่งใดที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโครงการแห่งแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่นี้อีกต่อไปซึ่งก็คือการขยายจิตสำนึกแห่งความรักมันไม่ใช่ความล้มเหลวตรงกันข้ามมันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ถึงเวลาแล้วที่จะเก็บเกี่ยวผลแห่งการทำงานมากมายถึงเวลาขจัดความทุกข์ลืมอดีตและสร้างปัจจุบันใหม่ เราทำงานหนักมากและมันก็ยากมากถึงเวลาแล้วที่จะขับไล่การสร้างพลังงานด้านมืดออกไปจากชีวิตของเรา เราต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันเราต้องให้ความสนใจซึ่งกันและกันเราต้องการออกจากชีวิตนี้ชีวิตนี้หนาแน่นมากไม่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับแสงสว่าง ถึงเวลาสร้างแสงสว่างบนเส้นทางของเรา การเชื่อมต่อกับจักรวาลได้รับการกู้คืนมาแล้วเมื่อเชื่อมต่อกันเรารู้สึกถึงเส้นทางของเราเรารู้สึกถึงพลังสร้างสรรค์ของเราเรารู้โดยไม่ชักช้าว่าหน้าที่ของเราคืออะไรเราเป็นใครและเรามาจากไหนบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าควรใช้คำไหนแต่เราต้องขออภัยด้วย ปีแห่งการสร้าง ปีแห่งความรักถึงเวลาแล้วที่จะละทิ้งการสร้างสรรค์ของความกลัวถึงเวลาสร้างการเชื่อมต่อกับพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มาอีกครั้งจิตสำนึกที่ไร้ขอบเขตจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ เมื่อเซลล์ของคุณเข้าใจว่าหัวใจหมายถึงอะไรมันจะสร้างตัวเองขึ้นใหม่ในฐานะเสารับสัญญาณที่ยอดเยี่ยมสำหรับสัญญาณที่อยู่ในจักรวาลที่มาจากพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มาต้นกำเนิดของเรา อย่ากลัวเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงเราอยู่ระหว่างความถี่การสั่นสะเทือนสองคลื่นความถี่ระหว่างความเป็นจริงที่เราทิ้งไว้เบื้องหลังกับความเป็นจริงที่เรากำลังสร้างขึ้นมาใหม่ ถึงเวลาที่จะเริ่มมองเห็นจิตสำนึกใหม่นั้นความจริงของความกลัวนั้นยิ่งห่างไกลออกไปและเป็นการง่ายกว่าที่จะช่วยผู้ที่ยังคงกลัวสั่นเทาในสิ่งที่กำลังจะหายไป เราลากผู้ที่ตามหลังมาอย่างกระตือรือร้นเราสร้างเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่เราเรียกว่าโลกเอิร์ธ เราทุกคนคือโลกเอิร์ธและเราร่วมกันเดินทางสู่จิตสำนึกใหม่ที่ได้รับการพูดถึงมาอย่างช้านาน คุณได้จุติในขณะนี้เพื่อดำเนินการสร้างสรรค์โลกใหม่มีศักยภาพที่มีอยู่และตอนนี้มันเป็นความจริง ตอนนี้มีเด็กกำลังมาเกิดซึ่งไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่บนความทุกข์ยาก พวกเขามาถึงโดยรู้ว่าหน้าที่ของพวกเขาคืออะไรพวกเขาคือผู้ที่กลับมาโดยรู้ว่างานนั่นเสร็จสิ้นแล้วความทุกข์ได้สิ้นสุดลงแล้วลำดับชั้นสูงกำลังยื่นมือมาให้เราสร้างการดำรงอยู่ของเราขึ้นใหม่การดำรงอยู่ที่สง่างามและมีความสุขกล่าวโดยย่อคือชีวิตแห่งความรักและความบริบูรณ์ ไม่สำคัญที่จะรู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไรแค่รู้ว่าการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหัวใจกับจักรวาลอีกครั้งนั้นทำให้เราไม่มีวันผิดพลาดและด้วยวิธีนี้โลกที่เราสร้างขึ้นจะเหมาะสำหรับประสบการณ์ชีวิตใหม่ ด้วยความรักสุดหัวใจของฉัน แชนเนลโดยเอลิซาเบธกาเซียกาเซีย